รีวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งไฟทับทิมนะครับ ไฟทับทิมของทางร้านเราก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ไฟทับทิมของทางร้านเราจะเป็นแบบปลั๊กหมดเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องตัดต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบชุดปลั๊กเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสีรมดำนะครับ คนส่วนใหญ่จะชอบติดสีรมดำนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้เป็นส่วนของสีแดงนะครับ อันนี้เป็นรมดำนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะติดรมดำนะครับ เพราะว่าสีที่แสดงก็ยังเป็นสีแดงอยู่ แต่แค่กรอบเป็นรมดำนะครับ มันก็จะดูเท่ขึ้นนะครับ อุปกรณ์ในกล่องที่เราให้ไปก็จะมี cable tie ด้วยนะครับ แล้วก็ชุดไม้งัดนะครับ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการทำนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ให้ใช้เป็นประแจเบอร์ 8 หรือว่าไขควงแฉกก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นประแจเบอร์ 8 ให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เพื่อป้องกันการเป็นรอยตรงโคมนะครับ หรือ กันชนให้เราทำการ ใช้เทปพันสายไฟนะครับ สอดเข้าไปตามช่องนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดนะครับ เพื่อกันนะครับ จากนั้นเราจะ ดึงโคมนะครับ ให้เราทำการมือจับตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกอย่างนี้นะครับ พอดึงออกได้แล้วปุ๊บ ก็จะเจอชุดปลั๊กนี้นะครับ ให้เรา ถอดปลั๊กตรงนี้นะครับ บีบนะครับ บีบแล้วก็ดึงออกมานะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะสอนถอดตัวไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ก็คือ ตัวไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลักษณะทางด้านนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ ทรงเหมือนกันปุ๊บ จะมีเขียน L กับ R อย่างนี้นะครับ แล้ว มันก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราก้มไปด้านล่างแล้วเอามือเข้าไปจับตรงนี้ แล้วก็ดันมันออกมานะครับ เราจะทำให้ดูนะ จับเจอนะครับ ก็บีบนะครับ แล้วก็เอานิ้วดันมันออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะบีบแล้วดันออกมาปุ๊บ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่ เข้าไป L ก็คือฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อ นะครับ ก็ร้อยเข้ารูตรงนี้นะครับ ร้อยไปก่อนนะครับ ดึงมา ปุ๊บ ดันนะครับ ดังแก๊ก ครับ ดึงออกมานะครับ นี่เป็นรมดำนะครับ ก็จะสวยเลย นะครับ ต่อมาให้เรานำ นะครับ ชุดไม้แขวนเสื้อก็ได้นะครับ ที่ตัดตัว ให้ดัดให้เป็นทรงตรงนะครับ แล้วก็แหย่ลงไป สอดลงไปด้านล่างปุ๊บ นะครับ ให้เอามือไปควานหา พอเจอแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็เทปพันไฟเนี่ย พันหัวปลั๊กมันก็ได้ พันไม่ต้องแน่นหรอกแค่ให้มันอยู่นะครับ แล้วก็ดึงมันขึ้นมา ก็แกะออก ต่อมานะครับ ของทางเราเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตัดต่อ ถ้าแบบตัดต่อมันต้องมาตัดต่อที่ชุดสายไฟนี้หมดเลย เราก็จะเสียประกันโคม นะครับ อันนี้เราก็ ใส่ชุดปลั๊กเข้าไป นะครับ ก็จะมี2พินกับ3พินนะครับ โอเค ก็ใส่ชุดปลั๊กดันเข้าไปนะครับ ดังแก๊กนะครับ หลังจากนั้น เราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ ให้มันตรงอย่างนี้นะครับ ให้มันตึง นะ แล้ว cable tie ที่ให้ไปในชุดกล่อง ก็มาคาด รัดเอา นะครับ มารัดนะครับ กับชุด cable tie นะครับ แล้วก็ตัวหัวปลั๊กที่ดึงขึ้นมานี้ก็เข้ามาเสียบกับชุดนี้ นะครับ เขาจะล็อกเลย มันจะมีเขี้ยวล็อกของมันนะครับ โอเค รัดเพิ่มอีกเส้นก็ได้นะครับ ต่อมา เราก็นำโคมนะครับมาประกอบนะครับ ก็2พินนะครับ ก็เสียบเข้ากับ2พิน นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ต่อมา3พิน เสียบนะครับ มันก็จะมีเขี้ยวล็อกของมัน นะครับ จากนั้น ตอนประกอบคืนนะครับ มันจะมีตัวเหน็บสายด้วย ถ้าเหน็บก็ได้ ถ้าบางคนใส่ยากก็ไม่ต้องเหน็บก็ได้ เพราะว่าเรามีตัวล็อกนี้ แต่ถ้าจะเหน็บก็ดีครับ จากนั้นตอนเราใส่เนี่ย เราต้องจับมันหน่อย ชุดปลั๊กตัวนี้เราพยายามให้มันแบนแนบอย่างนี้นะ ไอ้ตัวนี้เราก็ปล่อยมันไว้ แต่ตัวนี้พยายามให้มันแบนแนบนะครับ มันจะได้ตอนใส่มันจะได้ง่ายนะครับ พอเราใส่ไปเนี่ย เราจะดูว่ามัน เข้าที่แบบนี้นะครับ เข้าตามร่องของมัน เพราะมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย มันจะมีร่องของเดิมนะครับ เราก็ใส่โคมไฟสอดเข้าไป ให้รูน็อตตรงนี้มันใกล้เคียงตรงกันนะครับ จากนั้นก็ดันมันเข้าไป มันก็จะเข้าล็อกละ โอเค เราก็ ขันคืน นะครับ ฝานะครับ ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับ ให้ใส่ บริเวณด้านในนี้ก่อน ดันเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นตรงนี้ก็ นะครับ มันก็จะลงล็อกของมันพอดี แล้วเราก็ทำการค่อยแกะออกนะครับ ใช้เทปพันสายไฟก็จะดีตรงที่มันจะไม่เป็นคราบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนฝั่งขวาให้ดู เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วมาจะดูรีวิวนะครับ
สาม
อันนี้หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะสวยเลยนะครับ มันก็จะเข้ารูปแล้วก็จะเป็นรมดำนะครับ เพื่อกลืนกับตัวไฟท้ายของตัวนี้นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น EL ก็มีเหมือนกันนะครับ EL ก็จะมีทั้งสีแดงและรมดำนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสให้ดูนะ เทสให้ดู อันนี้เดี๋ยวลอง ชาร์จรถนะครับ อันนี้เป็นตัวเหมือนไฟ welcome นะครับ เมื่อเราเปิดไฟหน้าไฟก็จะติดนะครับ เปิดเลี้ยวขวาครับ นี้เป็นส่วนเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้าย เราเปิดไฟฉุกเฉิน ฉุกเฉินก็จะวิ่งสองฝั่งนะครับ ถ้าเราเหยียบเบรกนะครับ ก็จะเข้มขึ้น อันนี้เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกสีก็จะเข้มขึ้นนะครับ เดี๋ยวอันนี้ปล่อยเบรกนะครับ โอเค ถ้าเรา โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะสีชัดมากขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ